มีคนบอกอยากให้ประธานฮ่างเจอกับวาทิต วันนี้มาถึงแล้ว วาทิตเพิ่งลงจากรถนะครับ ผมมาจากชลบุรีมาถึงนครพนม มาพี่วาทิต
ตามนั้นแหละ
เดี๋ยวเตะให้ดู นี่ เอาบอลลูกไงเบิ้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 งนี่
พ่อลูกนี่เดียว